กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อมหมวยพารวยมีตัง Channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยจ้า วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 18 แล้วนะคะ แป๊บเดียวก็ครึ่งเดือนของเดือน 7 แล้วเนาะ เวลาช่างรวดเร็วจริงๆเลย วันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอยหรือว่า รัฐบาลเวียดนาม 4 ฮานอยเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะคะพี่น้องจ๋า ก่อนที่จะมารับชมแนวทางเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆอาจจะมีคำนวณเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าหลุดหลุด ขึ้นขึ้นลงลงเนาะพี่น้องเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะโอเคจะเรามาสรุปแนวทางของเมื่อวานก็คือ ของวันที่ 17 นะจ๊ะว่าเลขตารางรายวันที่ให้ไป มีตัวไหนบ้าง เลขตารางรายวันนะคะมีเลข 0 เลข 7 เลข 4 เลข 3 เลข 1 เลข 5 7 5 5 7 เข้านะคะพี่น้องจ๋า57 เข้านะคะเลขตาราง 34 เข้านะคะเลขตาราง เลขเจาะ เน้นเจาะนะคะเลขเน้นเจาะเข้า 43 นะคะ เน้นเจาะเข้านะคะ3ตัวไม่เข้า เบิ้ลไม่เข้าแต่ว่าเลขจุด ของเมื่อวันที่ 16 เข้านะคะ09 09 เข้านะคะ สรุปว่าเข้า3คู่ 3-4 คู่นะคะส่วนโค้งสุดท้ายที่ให้ไป สายสุขภาพวิ่งรุ่น5นะคะฟันไป54 54ไม่เข้านะคะแต่ว่าเจาะเน้นมี5 57นะคะ ได้57นะคะ ส่วน ชุดกันไม่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่3ตัว574ถ้าใครตัดเล่น57นี่ก็ได้อยู่นะพี่น้องนะ แล้วก็เลขจุดมาจุดให้อีกครั้งหนึ่ง จุดใหม่อีกดอกหนึ่งได้92เข้านะคะ จุดเลข2ตัวเข้านะคะพี่น้องจ๋าสรุปว่าเข้านะคะสองคลิปเข้านะคะ เอา ต้องตกใจ มานอนเฟือแม่อยู่นี่ แม่ก็ตกใจอยู่เลย มาดูคลิปของวันนี้นะคะเลขตารางรายวันนะคะว่ามีตัวไหนบ้าง เลขตารางรายวันงวดประจำวันที่18นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เลข2เลข9เลข8เลข7เลข4เลข3นะคะเห็นไหม เน้นเจาะไปที่เลข7กับเลข2 7ก็ไป70 71 75 76นะคะตัวที่ชอบก็จะเป็น75กับ76นะคะ2ก็ไป20 24 25 29ก็ไปที่29แล้วก็24นะคะ ชุดกัน28 23 78 49นะคะตัวที่ชอบก็จะเป็น2878นะคะ ส่วน3ตัว3ตัวไปที่247 175นะคะ เบิ้ลไปที่22 88 77นะคะพี่น้องจ๋า เลขจุดก็ของเมื่อวานไปก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายๆค่อยมาจุดเป็นเลข แนวทางหวยลาวนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวขึ้น ไลฟ์ที่ ให้แนวทางหวยลาวนะคะเราติดตามนะคะพี่น้องจ๋าเอาตัวเก่าไปก่อนเนาะ92 จับหัวให้เป็น29 26เมื่อวานตัวกลับก็เข้า2รอบรู้สึกไอ้รอบหนึ่งเนาะนะ26นะ26ก็เข้านะพี่น้อง29แล้วก็มา26 62อีกนั่นนะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ